แต่อายาสวรรค์ยังบอกไว้ว่า ถ้าม้าทองตัวนั้นมีครอบครัว หรือว่ามีบุตรทายาทกำเนิดเกิดขึ้นมา ฉันจะกลับกลายเป็นคนได้ตลอดชีวิต เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อ ลองมามีลูกด้วยกันสักคนไหม
พักนี้ชวนมีลูกทุกวันเลยเนอะ
ก็เขาเล่นเรื่องม้าทองไง ลองไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน คือ
รออะไรอ่ะ
มันมันแปลกมาก
อ๋อ
มันแปลก มันมันแปลกมาก
อ๋อ
มันแปลกไง
ขำอะไร
ไม่มีอะไร
สิ่งที่ฉันเล่าให้เธอฟังเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะเจี๊ยบ
จ้า
ฉันพูดจริงๆ
เดี๋ยวจะลองเชื่อดูแล้วกันนะ แต่มันก็น่าแปลก สายตาแบบนี้อะ ตาตีๆแบบนี้ต้องพี่ม้าคนเดียวนั่นแหละ
แต่อายาสวรรค์ยังบอกไว้ว่า ถ้าม้าทองตัวนั้นมีครอบครัว หรือว่ามีบุตรทายาทกำเนิดเกิดขึ้นมา ฉันจะกลับกลายเป็นคนได้ตลอดชีวิต เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อ ลองมามีลูกด้วยกันสักคนไหม
พักนี้ชวนมีลูกทุกวันเลยเนอะ
ก็เขาเล่นเรื่องม้าทองไง ลองไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน คือ
รออะไรอ่ะ
มันมันแปลกมาก
อ๋อ
มันแปลก มันมันแปลกมาก
อ๋อ
มันแปลกไง
ขำอะไร
ไม่มีอะไร
สิ่งที่ฉันเล่าให้เธอฟังเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะเจี๊ยบ
จ้า
ฉันพูดจริงๆ
เดี๋ยวจะลองเชื่อดูแล้วกันนะ แต่มันก็น่าแปลก สายตาแบบนี้อะ ตาตีๆแบบนี้ต้องพี่ม้าคนเดียวนั่นแหละ
แต่อายาสวรรค์ยังบอกไว้ว่า ถ้าม้าทองตัวนั้นมีครอบครัว หรือว่ามีบุตรทายาทกำเนิดเกิดขึ้นมา ฉันจะกลับกลายเป็นคนได้ตลอดชีวิต เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อ ลองมามีลูกด้วยกันสักคนไหม
พักนี้ชวนมีลูกทุกวันเลยเนอะ
ก็เขาเล่นเรื่องม้าทองไง ลองไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน คือ
รออะไรอ่ะ
มันมันแปลกมาก
อ๋อ
มันแปลก มันมันแปลกมาก
อ๋อ
มันแปลกไง
ขำอะไร
ไม่มีอะไร
สิ่งที่ฉันเล่าให้เธอฟังเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะเจี๊ยบ
ได้
ฉันพูดจริงๆ
เดี๋ยวจะลองเชื่อดูแล้วกันนะ แต่มันก็น่าแปลก สายตาแบบนี้อะ ตาตีๆแบบนี้ต้องพี่ม้าคนเดียวนั่นแหละ